โอมชานติ วันนี้วันที่ 30 เดือนพฤษภาคมปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เดี๋ยวนี้ลูกกำลังนั่งอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้า เพื่อที่จะไปสู่แผ่นดินแห่งความสงบ และแผ่นดินแห่งความสุข นี่คือการเป็นเพื่อนแห่งสัจจะ ที่ลูกนั้นจะมาเป็นมนุษย์ที่สูงส่งที่สุด คำถาม มันเป็นอย่างไรที่ลูกๆนั้นสูงส่งมากกว่า และก็ไม่น้อยกว่าพ่อ คำตอบบาบาพูดว่าลูกๆ พ่อนั้นไม่ได้มาเป็นนายของโลก เช่นเดียวกับการทำให้ลูกๆนั้นเป็นนายของโลก พ่อก็ยังทำให้ลูกๆเป็นนายของบราหมัน พ่อผู้ที่อยู่สูงสุดของที่สูง คารวะลูกๆ นี่แหละทำไมลูกๆนั้นยังสูงส่งยิ่งกว่าที่พ่อเป็น พ่อคารวะลูกๆผู้เป็นนาย ลูกต่อมาก็คารวะพ่อผู้ที่ทำให้ลูกเป็นเช่นนี้ สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติจุดแรก เราเป็นบรามินลูกๆที่เกิดด้วยปากของบรามา พระเจ้าเองนั้นกำลังสอนเราการศึกษานี้ เพื่อที่จะเปลี่ยนเราจากมนุษย์ธรรมดาให้เป็นเทพ ให้อยู่ในความซาบซึ้งและความสุขนี้ มันเป็นยุคบรรจบพบกันอันเป็นมงคลที่สุดนี้ที่ลูกนั้นจะต้องเพียรพยายามที่จะมาเป็นมนุษย์ที่สูงส่งที่สุด จุดที่สองเดี๋ยวนี้นั้น มันเป็นสภาพของการเกษียณของเรา ความตายนั้นอยู่ข้างหน้าเรา เราจะต้องกลับบ้านแล้ว นี่แหละทำไมเราจะต้องเผาบาปของเราทั้งหมด โดยการอยู่ในการจดจำของพ่อ พรขอให้ลูกๆนั้นได้รับสมบัติโชคอันไม่มีขีดจำกัดด้วยกุญแจของความรู้นี้ แล้วจงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยสมบัติทั้งหมด ในยุคบรรจบพบกันลูกๆทั้งหลายได้รับกุญแจของความรู้นี้ ซึ่งลูกได้สร้างโชคของลูก ให้ใช้กุญแจนี้ แล้วเอาสมบัติของโชคมากมายมากเท่าที่ลูกต้องการ ตราบเมื่อลูกนั้นเอากุญแจนี้ ลูกก็จะมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยสมบัติทั้งหมด ลูกนั้นมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยสมบัติทั้งหมดได้มากเท่าไหร่ ลูกก็จะมีความสุขได้มาก โดยอัตโนมัติตามนั้น ลูกจะมีประสบกับมันว่าเป็นเหมือนกับ น้ำตกของความสุขนั้น กำลังไหลรินอย่างเป็นนิรันดร์ และ ไม่มีการลดถอยลง ลูกนั้นจะปรากฏอยู่อย่างเต็มไปด้วยสมบัติทั้งหมด ด้วยการไม่ขาดการบรรลุผลชนิดใดๆ คติพจน์ รักษาการติดต่อที่ดีไว้กับพ่อแล้วลูกนั้นก็จะได้รับกระแสของพลังทั้งหมดได้อย่างต่อเนื่อง อัจฉะ โอมชานติ